ครับวันนี้ วันที่สองนะครับผมเดือนสิบเอ็ด หกสี่นะครับผม ก็จะได้ ฤกษ์งามยามดีในการประกอบ torque converter นะครับผมของรถเครน ที อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็ม หก นะครับผม เอ็ม หก หรือ เอ็น หนึ่ง ไม่แน่ใจของลูกค้านะครับ ก็อะไหล่ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผม ก็งานนี้จะเป็นงานของ ลูกค้า ที่น่าจะเอาไปทำมาแล้วนะครับผม ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับผม ก็ <coughs> มีการ เสียหาย อยู่ในชุดของ Lock Up Cut นะครับผม ก็นี้จะเป็นอะไรใหม่นะครับผม ก็ ถ้าเป็นของ เอ็ม หก ก็จะใช้แผ่นเป็นแผ่นผ้านะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลูกค้าใช้ ที่ซ่อมมาจะเป็นแผ่นทองแดงนะครับผม นี่คืออะไรชุด lock up คลัตช์ที่เสียนะครับ แผ่นเสียนะครับ แผ่นดิสนะครับ เสียนะครับ แผ่น ชุดลูกสูบก็เสียนะครับผม อันนี้อะไหล่เราก็พร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้ ก็เตรียม ประกอบชุด หับลูกปืน เฟืองเข้ากับชุด Impeller นะครับผมชุด Impeller ฝาหลังนะครับ ชุด stator นะครับ stator กลาง ตัวนี้ลูกค้ามีรอยซ่อมมาแล้วผมมีการเจียมาแล้วผมไม่แน่ใจว่า balance น่าจะ balance มาครับผม แผ่นเป็นแผ่น โอ อี เอ็ม นะครับผมเพราะแผ่นแท้สู้ราคาไม่ไหวนะครับ แล้วก็ชุดแผ่นดิสนี่ก็เป็นงาน ทดแทนนะครับผมสร้างทดแทนที่มีเราเก็บไว้ในสต็อกตลอดนะ ของแท้แพงมากนะครับผมชุดนี้ ชุดลูกสูบ ลูกสูบ lock up นะก็เป็นงานทดแทนเหมือนกันนะครับ วัสดุ นะครับผมวัสดุได้นะครับผม ก็มีไว้พร้อมบริการนะครับ ก็จะเริ่มงานประกอบวันนี้นะครับผมคร่าวๆ ลูกปืนนี่ยังเป็นลูกปืนแท้อยู่นะครับผมลูกปืนหับเฟืองหับชุดอิมเพลเลอร์ แล้วก็ชุดซ่อม พี ที โอ นะครับผม ที่ว่าจะประกอบวันนี้นะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะฮะ แหวน รอง เสากลางนะครับผมแหวนรองเสากลางนี่ มันงานทองเหลืองมี ข้อจำกัด เรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาของงานทองเหลืองที่ใส่ตรงนี้นะใส่ตรง เสากลาง ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลายเสือธรรมดาซึ่งความแข็งมันไม่พอนะครับผม ต้องเป็น เอ แอล บี ซี สาม ถ้าเป็นงานทดแทนนะครับผมหรือ เอช บี เอส ซี สาม ขึ้นไปนะครับผม สาม สี่ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองลายเสือนะครับผม ก็คุณภาพต่ำ ก็ราคาก็จะต่ำนะครับผมถ้าเป็นขึ้นเป็น เอ แอล บี ซี สาม สี่ หรือว่า เอช บี เอส ซี สาม สี่ ก็จะ ความแข็งแกร่งก็จะแกร่งมากกว่า ตัวนี้เยอะนะครับ แกร่งกว่าลายเสือเยอะนะครับ เพราะถ้าใช้เป็นลายเสือก็จะได้ไม่นานนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นร่อง แต่ด้วยราคาลูกค้าก็จะไปเอาลายเสือมาใส่กันแล้วปัญหาก็จะเกิดนะครับ ก็จะเริ่มประกอบวันนี้นะครับ ส่วนงานปั๊ม ก็เดี๋ยวจะทยอยทำนะครับผม อันนี้เอาทอล์กก่อนครับเพราะลูกค้ารออยู่ โอเคครับขอบคุณมาก